สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเราจะไปกันที่เกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่สามนะครับเฟรดริกสตัดครับจะเจอกับมิดจิแลนด์นะครับคู่นี้เตะกันห้าทุ่มครับเฟรดริกสตัดเจ้าถิ่นนี่ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยนะครับพวกเขาเอาชนะโมมาได้นะครับเลยได้สิทธิ์มาเล่นรอบนี้ทันทีนะครับส่วนมิดจิแลนด์รอบที่แล้วนี่กว่าจะเอาชนะฮิเบอร์เนียนได้ก็ต้องลุ้นกันถึงช่วงต่อเวลาในเลกที่สองเลยนะครับเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองเกม แล้วมิดจิแลนด์นี่มายิงประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ สถิติการพบกันของทั้งคู่เจอกันมาครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับเก้ากุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ครับแอตเลติกครับซึ่งเฟรดริกสตัดเอาชนะได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ครับเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ เหมือนกันเลยนะครับเฟรดริกสตัดเสมอทอมโซ่ ศูนย์ศูนย์ ครับมิดจิแลนด์ก็เสมอ เอ จี เอฟ มา ศูนย์ศูนย์ เช่นกันนะครับห้าเกมที่ผ่านมาครับเฟรดริกสตัดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเสมอทอมโซ่ ศูนย์ศูนย์ ครับชนะสตอมก็เซต สามสอง นะครับเสมอฮามคาม หนึ่งหนึ่ง นะครับแพ้โบโดกิม ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เอาชนะโม สี่สอง นะครับ ส่วนมิดจิแลนด์ครับชนะสองเสมอสามครับไม่แพ้เลยนะครับเสมอ เอ จี เอฟ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ชนะฮิเบอร์เนียน สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาชนะซอนเดอร์จิสเก้ หกสอง เสมอฮิเบอร์เนียน หนึ่งหนึ่ง นะครับและก็เอาชนะโอเบโอเดนเซ่สามแล้วก็เสมอโอเบโอเดนเซ่ สามต่อสาม นะครับเฟรดริกสัตเล่นในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมนะครับทำสถิติได้ดีนะครับและถ้ายิ่งพวกเขาเป็นต่อยิ่งมีโอกาสชนะสูงเลยนะครับส่วนมิดจิแลนด์ครับก็เกมเยือนไม่ธรรมดานะครับน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับสองทีมนี้นะครับตัวเล่นบาดเจ็บครับ เฟรดริกสัตจะต้องไม่มีเบนจามินฟารัสนะครับต้องพักจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วน เลโอนาร์ดโอวูซูครับหายเจ็บแล้วนะครับพร้อมลงช่วยทีมในเกมนี้นะครับส่วนมิดจิแลนด์ครับ โชกูซุงนะครับแล้วก็อุสมานีเดียวยังไม่หายนะครับเกมนี้ลงไม่ได้นะครับมาร์ชเบสโซเรนเซนนะครับก็ติดโทษแบนนะครับลงช่วยทีมไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับระบบการเล่นครับเฟรดริกสัตจะมาระบบ สามสี่สาม นะครับส่วนมิดจิแลนด์จะใช้ระบบ สี่สี่สอง ตามมาตรฐานนะครับแนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับที่เป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะครับมันเป็นเรื่องยากที่จะมองข้ามข้อเท็จจริงที่ว่ามิดจิแลนด์มีประสบการณ์ในเวทียุโรปมากกว่ามากๆครับและพวกเขาอาจใช้ความเก่าเหล่านั้นเพื่อช่วยให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมวันนี้ครับแม้ผลงานในบ้านของเฟรดริกสตัดจะดีขึ้นในระยะหลังๆนะครับแต่พวกเขาน่าจะต้องเจอกับความยากลำบากในการรับมือกับทีมเยือนนะครับที่ตอนนี้อยู่ในฟอร์มการทำประตูอันร้อนแรงเอามากๆนะครับมองแล้วครับทีมเยือนจะบุกมาเก็บชัยชนะได้นะครับเชียร์มิดจิแลนด์นะครับ